อ่ะไหนๆก็มีเวลาว่างแล้วงั้นเดี๋ยววันนี้พี่มาเล่นในสอง map Titan Tower Defense หน่อยละกัน น้องไก่ KFC เขาแนะนำมาบอกว่า map นี้มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีใช่ไหมแต่ว่าเท่าที่พี่เข้าเกมมาก็คือระบบเกมมันค่อนข้างที่จะเยอะนะ ดูจาก teleport แล้วเนี่ยคือมีพวกอีวงอีโวเลยด้วย มีลง raid ด้วยทุกคนคือ map มันค่อนข้างที่จะ <laughs> คือพี่ไม่ค่อยชอบ map แนวนี้อะไรแต่ว่าลองเล่นหน่อยละกันไม่นานนี้พี่เพิ่งใส่โค้ดไปคือพี่ได้ lucky ที่มันเป็น5%มากับ ไอ้ lucky ปกติ5%มา แล้วก็ได้เงินมาอีกประมาณ200 500มั้ง100ไม่มีบู lucky เหรอ เฮ้ยโอ้เจ้ารักทีวีแมนมา เมื่อกี้พี่เพิ่งใส่โค้ดไปมันมีพวกน้ำยา lucky แจกไหมอะ มีปะ น่าจะไม่มีปะไม่มีทุกคนอ่ะเปิดต่อ มีวิธีเปิดเร็วกว่านี้แม่ camera toilet อ๋อคือสามารถกดคูณแน่นะเพิ่งเห็นอะ5ตัว ขออีก <laughs> อย่างน้อยก็ได้ epic มาแล้วว่ะอ๋อดูสิตัวละครเป็นไง epic damage 12เดี๋ยวนะ12ไปถึง10เหรอเฮ้ยทำไม damage มันดูง่อยอย่างเลยวะมี cooldown 3จนถึง 3.5 แล้วก็ระยะวงอันนี้คือระยะวงป่ะ30ถึง4 12เนี่ย ใช่ระยะวงไหม แล้วไอหั่นครึ่งนี่คืออะไร LE หรือเปล่า90จนถึง135ทุกคน อันนี้เจ้าลาสปีกเกอร์ไก damage คือ6จนถึง14แล้วก็ระยะวง3จนถึงcooldown 3จนถึง2.5 แล้วก็มีระยะวงใช่ไหม25จนถึง45อ่ะเอาเข้ามาเลย อันนี้เจ้า camera toilet คือ damage 1.5 แล้วก็ระยะวง18จนถึง23 cooldown 2.5จนถึง 0.7อ่ะมาลองใช้ดู4ตัว เล่นในโหมดไหนดีมี easy normal แล้วก็ hard ไอ้นี่คืออะไร 2.5 ไปถึง 3.5 โอกาส drop เหรอ เฮ้ย มีโอกาส drop งี้ด้วยอันนี้โหมด hard เอ้ยไม่น่าไหวแล้วมั้งตัวละครพี่มันง่อยไปหน่อย เล่นโหมด easy แล้วทุกคนไป ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมุติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด20 บาทต่อครั้งแล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี4ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เข้าเกมมามันก็เลือกโหมดอยู่ดีอ่ะโหมด hard อ่ะเดี๋ยว easy มี10 wave <laughs> normal มีทั้งหมด15 wave เอาอันไหนดีอ่ะ easy ก่อนแหละ เฮ้ยแต่ว่าพี่ไม่มีตัวน้ำตังอ่ะทำไงดีวะไม่รู้บวกคูณ2ด้วยอ่ะเอ้ยดีจังเลยเอาเป็นสักคูณ2แล้วกันแล้วก็ต้นเกมคือให้เงิน800ในการวางพี่เอาไอ้เจ้าอ่ะ toilet ก่อนแล้วกัน ตัวละคร เคลียร์ไม่ได้ละ จอรัก speaker ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยไหมโอ้โจมตีช้าเกิน3วิโอ้ โอ้ วางเพิ่มอีกหนึ่งตัว skip wave มาเฮ้ยถือว่า map ทำดีนะทุกคน โมเดลก็สวยอะทำไมตัวระดับ common มาถึงใช้เงิน200ในการวางเลยวะแพงจังเลยอันนี้คือใช้เงิน700เดี๋ยวนะขอดูตัวเลยตัวไม่ค่อยใหญ่แฮะแต่ก็ใช้ได้อยู่ทุกคนอ่ะลองเงินก่อนแป๊บนึงวางได้แค่3ตัวอ่ะ skip wave มา700โอ้ยังไม่พอทุกคนขาดอีกประมาณ30เดี๋ยวลองเงินก่อนแล้วกันเฮ้ยมันมีแค่10 wave อะจะเล่นยังไงวะ คือพี่ไม่ต้องอัปเกรดตัวละครพี่ก็ชนะไหมเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้เจ้ารักใช้เงิน100ในการอัปเกรดอัปเกรดไปเลย ลดระยะในการ cooldown แล้วก็เพิ่มระยะวงเพิ่ม damage ขั้นต่อไปคือใช้เงิน170อัปเกรดมา เพิ่ม damage เป็น8แล้วก็ระยะวง27 cooldown 2.5 วิskip wave มาเกรดเงิน700ขั้นต่อไปคือใช้เงิน250อัปเกรดมา เพิ่ม damage เป็น เฮ้ย damage หายเฮ้ย ทำไมถึงมีรูปนาฬิกาอันนี้คือ2วิใช่ไหมแล้วนี่คืออะไร รูปหันครึ่งเนี่ยอันนี้คือระยะวงใช่ไหมอัปเกรดตันก็คือจะมี AOE ทุกคนใช้เงิน400โอ้โห แพงเกินบางทีSkip wave มา อัปเกรดมา400AOE ครับว่าไง damage คือ10แล้วก็ระยะวง39 cooldown 3.5 วิตีเป็น AOE ใช้เงินแพงเกินเอาตรงๆครับพี่ค่าเราไปคือใช้เงิน500ไม่ <laughs> พี่ว่าเรารอวางไอ้เจ้าไอ้ TV Man แล้วกันนะอ่ะ skip wave มา เงิน700ละขาดอีกแค่นิดนึงเคลียร์ได้ไหมเนาะเฮ้ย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 หลุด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 อ๋อโอเคเอา wave 7แล้วอะ หนึ่งเงิน1,000แล้วพี่เริ่มวางแล้วกัน เจ้ารักทีวี damage เริ่มต้นคือ12แล้วก็ระยะวง30 cooldown 3วิอุ้ยนานแฮะขั้นแรกคือใช้เงิน200อัปเกรดมา เพิ่ม damage เป็น15แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ บวกเงินเหรอ ปั๊มตังค์ได้ด้วยเหรอตัวเนี้ยไม่รู้ไงอ่ะขั้นต่อไปคือใช้เงิน350อัปเกรดมาเลย เพิ่ม damage มาเป็น20แล้วก็ระยะวง90ใช่ไหมเอ้ยระยะวง AOE ใช่ไหมเนี่ยใช้เงิน500อัปเกรดมาเลย damage คือ4 cooldown 4.5 วิ เอา wave บอสแล้ว บอสเลือด60โอ้ <laughs> สมกับเป็นโหมด easy จริงๆทุกคนรีบเคลียร์เลยโอ้ ชิล ไอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ กด E ได้ด้วยคืออะไรวะ อ่ะกด E ตอนจบขอเปิดอีกสัก2รอบหน่อยแล้วกันเผื่อได้แบบพวก mythic อะไรเงี้ย โอเคเกลืออ่ะเปิดรอบหนึ่ง mythic <laughs> อ่ะเอาลงประมาณนี้กันก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สุมิไม่ได้เลยฮะ